คุณต้องการห้องที่สวยงามและมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นไหม LG WashTower สามารถช่วยคุณได้ ด้วยดีไซน์เครื่องแนวตั้ง เพื่อให้คุณมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ทั้งอ่างล้างมือ ที่อาบน้ำสัตว์เลี้ยง หรือตู้เสื้อผ้า พื้นที่มากขึ้น สร้างแรงบันดาลใจให้คุณมากขึ้น LG WashTower คุณยังต้องเอื้อมมือเพื่อใช้งานเครื่องอบผ้าหรือไม่ เพราะแผงควบคุมที่อยู่สูงเกินไป ใช้แผงควบคุมเดียวกันตรงกลาง ง่ายต่อการใช้งาน ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยแผงควบคุมเดียวกัน LG WashTower